สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel พาเลาะชมสวนนะคะ สวนชมจันทร์นี่แหละ คุณลุงก็เอาหญ้าออกหลายท่อนะคะ ป้าก็ปลูกมันหวาน ปลูกมันหวานนะคะ ก็ ประมาณว่าปลูกไว้กินไว้แจกไว้แลกไว้ขายก็ได้ถ้าเยอะนะคะ นี่ก็ได้หลายท่อเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดท่อเลยนะคะ ป้าปลูกท่อแบบนี้สิบแปดท่อเลย แล้วก็สิบแปดนี้นับใส่ทั้งแซมไปกับ ที่มีต้นมะนาวด้วยนะ ต้นมะนาวนี้ป้าก็ปลูกท่อละต้นสองต้นท่อละหลุมสองหลุมนะคะ นี่พาเลาะดูที่ปลูกเสร็จแล้ว <sighs> ดีจังเลย ก็สบายใจนะคะ มาเลาะสวน เห็นต้นมะนาวเหลืออยู่บ้างนี่ ที่สำคัญนะ ต้นพะยอมของป้าเหลือเลยตั้งสามต้นนะคะ เอ๊ะอันนี้หรือยางนา อันนี้ยางนาเนาะ อืม อย่างน้อยก็เห็นต้นพะยอม โตสองต้นนะคะ ป้าก็จะได้ทั้งต้น ไข่เน่าอยู่ตรงนี้สองต้น แล้วก็ต้นพะยอมสองต้น ซึ่งเป็นดอกไม้หอมนะคะ ดอกไม้หอมของไทยๆเรา บ้านๆนะคะ เป็นดอกไม้พันธุ์ บ้านๆที่เอามาปลูกนะคะ พะยอมกับไข่เน่า แต่ว่าป้าเอามาปลูกนะ มันไม่ได้เกิดเองที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันเกา ไม่ว่าจะเป็นต้นกันเกาต้นพะยอม แล้วก็ต้น เอ่อ อะไรนะ ไข่เน่าที่เป็นไม้หอม ก็เรามาปลูกเองนะคะ มันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติเนาะ ทำยังไงคะคุณลุง ฮะ ปิด ปิดไว้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกมาวันนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องมารด เอาน้ำมารดตรงที่เราปลูกมันใหม่นะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งแล้วก็จะฝ่อไปเลย เดี๋ยวมันจะไม่ออกรากไม่เกิดหน่อ นี่นะคะ ก็ พามาดูคุณลุงก็เอาออกไปเรื่อยๆ ต้นเพกานี้ก็ยังยังเหลือบ้างก็เอาไว้พอได้กินเนาะ ต้นเพกา แล้วก็มียางนา มีพะยอม มีมะนาวบ้างเหลือนิดหน่อยนะคะ ต้นกระท้อนของเราก็เหลือต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น อ่า ปีที่ผ่านมาเห็นมีดอกด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มารดน้ำ มันก็เลยน่าจะดอกร่วงไป อันนี้ก็อินทนิลซึ่งเป็นเกิดจากธรรมชาตินะคะ ต้นนี้ อยู่กลางสวน ป้าขอให้คุณลุงเอาไว้ ไม่ต้องตัดออกนะคะ ให้อยู่เป็นธรรมชาติในสวนนี้ อินทนิล นะคะ หรือ ต้นกากะเหล่าบ้านเฮาค่ะ พี่น้อง แล้วก็ เวียงกล้องมาทางด้านนี้ก็จะมาเจอบ่อปลานะคะ ถ้าหากเราจะอยู่แบบพอเพียง เรากินปลาได้ กินปลาเป็น กินผักกินมีเป็นพี่น้อง เราก็จะไม่อดนะคะ แล้วก็จะมีสวนเห็ดด้วย พี่ปอยเคยมาเก็บเห็ดโคนแถวนี้ด้วยนะคะ แต่ปีนี้ไม่ได้มาเลาะมันก็อาจจะเกิดด้วย เกิดแล้วมันคงจะเน่าลงเป็นเชื้อเห็ดอยู่แถวนี้แหละนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่มีเวลาด้วยแล้ว แล้วก็มันฝนตกโปรยปลายฝนตก อยู่ตลอดนะคะ มันก็เลยไม่มีเวลาพอที่จะลงมาดูเห็ดในช่วงที่เห็ดเกิดช่วงนั้น ว้าว ดีจังเลยน้ำสวยใสเย็นนะคะ น้ำสวยใสเย็น ถ้าเราหว่านเอ่ออาหารลงไปน่าจะเห็นตัวปลาด้วยนะ ดูผักบุ้งปลากินจนไม่เหลือนะคะ เหลือแต่เครือนิดหน่อย แต่นี่ผักหนอกพี่น้องผักหนอก ผักตบชวาไหมอ๋อ อันนี้ผักตบชวาไม่ใช่ผักหนอกนะคะ ลืมไปไม่ใช่เอ่ออะไรนะ ไม่ใช่จอก ป้ากำลังจะเรียกว่าจอกนะคะ ไม่ใช่ผักหนอกเนาะ อันนี้ไม่ใช่จอกแต่เป็นผักตบชวานะคะ มันกำลังเริ่มแพร่กระจายออกมาตามริมบ่อปลานะคะ มีหอยเชอรี่ด้วยนี่ใช่ไหมคะคุณลุง ไข่หอยสีชมพู โอ้โห เราไปดูไข่หอยสีชมพู ต้องเป็นไข่หอยเชอรี่แน่ๆเลย เอาไว้กินได้นะคะ เราสามารถเอามาต้มมายำตำกินกับส้มตำได้นะคะสำหรับไข่หอยเชอรี่ เดี๋ยวป้าจะลองซูมดูมันจะซูมซูมได้ไหมนะ นี่ไงนี่ไงคะ นี่ เห็นมือป้าป่ะพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่สีชมพูจ้า
มันกำลังขยาย
ไข่หอยเชอรี่สีชมพู ถ้ามันออกมา เอ่อ แผ่กระจายเยอะๆ เราก็จะมีหอยเชอรี่ไว้ ไว้กินด้วยนะคะ เพราะว่ามันกินได้นะคะ โอ้ มีหลาย มีหลายไข่ด้วยค่ะคุณลุง นู่นนู่นฝั่งนู้นเห็น เห็นมีไข่หอยเชอรี่หลาย เขาเรียกว่าอะไรอะหลายฝักหรือว่าหลาย อะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ที่เป็นไข่หอยเชอรี่ ป้าก็เรียกไม่ถูกเนาะ นี่แหละมันมีหลาย หลายไข่อยู่นะคะ น่าจะได้กินดูสิป้าซูมมา แล้วไม่รู้ว่าไข่อยู่ตรงไหนละ อ่ะ ออก นี่นะคะ มีผักตบชวากำลังแพร่ ไม่เป็นไรคุณลุงแค่นี้ยังเอาอยู่อยู่ ให้ปลามันมาอยู่อาศัยให้เย็นๆเนาะ มันคงจะไม่เยอะหรอก ถ้าเยอะเราก็รื้อขึ้นได้ ให้มันมี อะไรนะเขาเรียกว่ามีร่มมีเงาบังแดด ให้ปลามันมาอาศัยได้เวลาแดดจัดๆน้ำร้อนนะเนาะ และหอยเชอรี่ก็มีมาด้วย พี่ปอยเคยเอาหอย หอยขมนะคะ มามาลงด้วยไม่รู้ยังอยู่ไหม น่าจะเอาหอยขมมาปล่อยด้วย เมื่อก่อนนี้คุณลุงเอามาปล่อยเยอะมาก แต่พอหน้าแล้งบ่อนี้มันจะแห้งนะคะ เมื่อก่อนนี้ หอยมันก็ตายหมดมันไม่รู้ไปไหนแหละมันไม่อยู่ แต่ปีที่ผ่านมาเรา ปั่นน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ลงมามันก็มีน้ำตลอดทั้งปี เห็นไหม แล้วก็มีหอยเชอรี่มาวางไข่เลยนะคะ หอยเชอรี่มาวางไข่ เพราะว่าเราไม่ได้ทำนาตรงนี้ มันก็คงจะไม่ลงไปกินข้าวในนา เพราะว่าตรงนี้เป็นบ่ออยู่ในสวนนะคะ มันมีแต่สวนปลูกต้นไม้ เต็มสวน มันคงจะไม่ลงไปหา สวนของเราหรอก มันคงจะอยู่ในบ่อนี่แหละ แพร่ขยายพันธุ์อยู่ในบ่อนี้แหละนะคะ โอ้โห อุดมสมบูรณ์เด้อจ้าเด้อ เนี่ยในน้ำมีปลา ถึงแม้ว่าเราไม่มีนาข้าว แต่เหมือนที่ป้าเปียกบอกเราจะปลูกผักแล้วก็ปลูกมัน ถ้ามีได้ผลเกิดผลผลิตมาก็เอาไปแลกข้าวแลกปลาร้า เหมือนสมัยก่อนเขาเอาไปแลกกันนะคะ ไม่ขายแต่เอาไปขอแลกกัน ในสิ่งที่เราไม่มีแต่พี่น้องเรามีอะไรแบบเนี้ย อ่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่แบบพอเพียงเหมือน พ่อหลวงรอเก้าได้ เอ่อให้พวกเราไว้นะคะ เศรษฐกิจพอเพียง พระองค์ก็ให้แนวคิดเราไว้ที่จะอยู่ยังไงเราจะมีชีวิตรอดอยู่ได้โดยมีอาหาร มีอาหารกิน ไม่อดไม่อยากนะคะ มีไม่มากก็เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นข้าวเปลี่ยนเป็นปลาร้าเปลี่ยนเป็นอะไรที่พี่น้องเขาทำนา นะ เขาอาจจะไม่ได้ปลูกมันแบบเนี้ย เราอาจจะไม่มีตังค์ซื้อ อะไรหลายๆอย่าง แต่ถ้าเราสามารถผลิตกินเองได้เราก็ไม่อดนะคะพี่น้อง ว้าว สวนมะม่วง สวนบักตอง สวนบักนาว สวนลุม พาพาเดินลงไปดูนิดหน่อยนะคะ